สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ถ่านชาร์จนะครับ อันนี้ใช้ในงาน ใส่ตัวไมค์นะครับใช้กับไมค์ลอย งานเครื่องเสียง จะมาให้ดูนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ตัวนี้นะครับใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ หลายปีอยู่ ถ้าเฉลี่ยการซื้อนะครับ ก็ตก ก้อนหนึ่งน่าจะประมาณ100หรือยังไงนี่แหละครับ ประมาณนั้นมัน ซื้อมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่ามันใช้จนลืมนะครับ ต่างกับถ้าเราไปซื้อ ถ่านทั่วไปที่ชาร์จไม่ได้นะครับ แพ็คหนึ่ง4ก้อนนี่ถ่าน alkaline นะครับ จะอยู่80 บาท เมื่อก่อนผมก็ใช้ถ่านธรรมดานะครับ รู้สึกว่ามันปีนึงก็หมดค่าถ่านนี่ไปเยอะเหมือนกัน แต่ลองมาเปลี่ยนใช้ถ่านชาร์จนะครับ แต่ถ่านที่เราจะใช้นะครับ แนะนำให้ความจุเยอะไว้นะครับ ยิ่งโวลต์สูง โวลต์สูงแอมป์เยอะนี่ มันก็จะจุไฟได้นานหน่อยใช้งานได้นะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าอยู่สำหรับการ คำนวณลงทุนระยะยาวๆหน่อย แต่แบตก็จะมีถ่านนะครับ ก็จะมีการอายุงานอยู่ แต่อันนี้ใช้น่าจะเกิน 4 ปีขึ้นไปแล้ว ตัวนี้ เกินแน่นอน นี่ยังใช้อยู่นะครับ ยังเก็บไฟอยู่ อันนี้ผมทำการชาร์จ ก่อนที่จะออกไปงานเราก็จะชาร์จไว้นะครับ ตอนกลางคืนหรือกลางวันนี้ก่อนออกไปงานช่วงเย็นๆเราก็ชาร์จไว้สัก4 ชั่วโมง ก็อยู่จนจบงานเลิก5 ชั่วโมงอย่างนี้ไม่หมดนะครับท่าน อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่มาเสริมกำลังนะครับ spare ไว้อีกไม่พอใช้ครับ มีอีกตัวนี้มีอีกชุดหนึ่งอยู่นะครับ ทั้งหมด3ชุด ชุดละ4ก้อน ส่วนอุปกรณ์การชาร์จนะครับ จะใช้เป็น switching นะครับ หรือว่าเป็นใครมีอะแดปเตอร์ที่แอมป์สูงๆหน่อยก็ได้ ที่ทนๆนะครับ ถ้าใช้เป็นตัวชาร์จมือถือ ตัวนั้นจะไม่ทนนะครับ เหมือนกับว่ามันจะดึงไฟจากอะแดปเตอร์ไป จะให้ดีก็นี่แหละครับ ใช้ switching ที่เรามีนะครับ 10 20 30 แอมป์พอดีมันเป็น เรามีเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาประยุกต์ ต่อ ให้แปลงไฟออกมาเป็นไฟ 5 โวลต์ตรงนี้ ผ่านพอร์ต USB นะครับ เป็นโมดูลนะครับ ตัวนี้ซื้อมา แล้วก็เอามาชาร์จแทนตัวอะแดปเตอร์ของมือถือนะครับ ตัวนี้จะยืดอายุการใช้งานจะทนทานกว่า เราลองไปหามาใช้กันดูนะครับสำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆที่หากันอยู่ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่เน้นยี่ห้อเราลองหามาใช้กันดูนะครับถ่านชาร์จผมว่ามันคุ้มค่าอยู่ ถ้าเราใช้เกิน3 ปีนี่ก็คือคุ้มค่าแล้วแหละนะครับ ฝากคุณด้วยครับ